สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเอ๋นะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูเอ๋ให้เรียนรู้หน่วยที่สามเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ไปแล้วนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ครูเอ๋จะให้นักเรียนได้เรียนเรื่องของหน่วยที่สี่เรื่องของวัตถุรอบตัวเราค่ะ วัตถุรอบตัวเราก่อนที่นักเรียนจะไปทราบว่าวัตถุรอบตัวเรามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ครูเอ๋จะทบทวนอีกครั้งหลังจากที่นักเรียนเคยเรียนมาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองมาแล้วนะคะ ในเรื่องของวัตถุคืออะไร และวัสดุคืออะไร วัตถุก็คือ สิ่งของนั่นเองค่ะ สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราจัดเป็นวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ที่อยู่ข้างๆตัวครูเอ๋นะคะ จะเป็นพัดลม หรือกระติกน้ำ ที่นอน หรือจะเป็นขวดน้ำ หรือจะเป็น กล่องหรือจะเป็นถุงนะคะ ก็จะเป็นวัตถุทั้งหมดเลยนะคะทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราเป็นวัตถุ ส่วนวัสดุคืออะไร วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุนั่นเอง หรือมาทำสิ่งของนั่นแหละค่ะอ่าอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นอ่าง่ายๆเลยนะคะ ถุงใบนี้นะคะ ถุงใบนี้นะคะ เป็นวัตถุซึ่งทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าผ้านั่นเองค่ะ ส่วนถุงใบนี้นะคะ เป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ อ่าหรือยกตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ขวดนะคะ น้ำนะคะทำจากวัสดุก็คือ พลาสติกนั่นเองค่ะ อันนี้นักเรียนคงทราบแล้วเนาะ อันนี้คือครูเอ๋ทบทวนให้นะคะเด็กๆอ่าทีนี้หลังจากที่นักเรียนฟังครูเอ๋พูดไปแล้วนะคะ อธิบายเพิ่มเติมไปแล้ว ให้นักเรียนไปอ่านหนังสือนะคะ วิทยาศาสตร์เล่มนี้นะคะ นักเรียนมีทุกคนแล้วนะนะคะ อ่าให้นักเรียนอ่านหนังสือหน้า หกสิบเจ็ด นะคะ หน้านี้นะคะอ่าหนังสือวิทย์หน้า หกสิบเจ็ด จนถึงหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งหน้า หกสิบเจ็ด จนถึงหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จะมีบางหน้าที่เป็นการทดลองนะนักเรียนไม่ต้องทำนะคะ ถ้าครูเอ๋ไม่ได้สั่งนักเรียนไม่ต้องทำไว้เรามาทบทวนกันหลังจากที่เราเปิดเรียนมานะคะอ่าอ่านไปจนถึงหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสอง กันค่ะทำแค่หน้า เจ็ดสิบสอง นะคะเด็กๆอ่าหน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ เรามาดูนะเป็นเรื่องอะไร ก็คือนะเป็นเรื่องวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกัน หรือเอาง่ายๆก็คือวัตถุที่ทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวนั่นเองค่ะนะมาดูคำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วโยงเส้นจับคู่ของเล่นของใช้กับวัสดุให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน เอาง่ายๆให้นักเรียนโยงเส้นนั่นเองค่ะ นักเรียนดูนะคะ เขาให้นักเรียนมาสี่ภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืออ่าชั้นวางของ หนึ่งจุดสอง ก็คือสะพาน หนึ่งจุดสาม ก็คือกล่อง และ หนึ่งจุดสี่ ก็คือบ่อน้ำนั่นเองค่ะอ่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะว่าฝั่งนี้ซึ่งทำเป็นวัตถุทั้งหมด ส่วนฝั่งนี้ก็คือวัสดุ นะคะวัตถุที่อยู่ฝั่งนี้ทำจากวัสดุอะไร ให้นักเรียนโยงเส้นนะโดยโยงเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆ เพื่อความเรียบร้อยและสวยงามค่ะอ่าโยงเส้นจากตัวน็อตนะคะนักเรียนเห็นตัวน็อตนะอ่าโยงเส้นโดยใช้ไม้ไม้บรรทัดไปหาคู่ของเขาว่าเขาทำจากวัสดุอะไรนะโดยโยงไปหาประแจตัวน็อตไปประแจนะคะ โยงเส้นไปเลยนะครูยกตัวอย่างให้ข้อนึงก็แล้วกันนะคะเด็กๆ เพื่อง่ายต่อการตอบคำถามค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ชั้นวางของนักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนสังเกตใช้หลักการสังเกตในหลักการวิทยาศาสตร์นะคะอ่านักเรียนเห็นนะชั้นวางของนี้ทำจากไม้นั่นเอง หรือเขาเรียกว่าไม้พาเลตนะคะ นักเรียนก็โยงจากน็อตนะที่อยู่ด้านหลังของชั้นวางของ โยงโดยใช้ไม้บรรทัดไปหาไม้พาเลตนะคะ โดยโยงไปหาประแจนี้นะคะอ่า โยงเป็นแบบนี้โดยใช้ไม้บรรทัดให้สวยงาม อันนี้คือข้อที่หนึ่งนี่คือยกตัวอย่างแล้วนะคะ ส่วนข้อที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม และ หนึ่งจุดสี่ ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ตั้งใจทำนะคะ และก็รักษาสุขภาพด้วย และก่อนที่จะจบไปนี้นะคะครูเอขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนทุกคน ก็คือหลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปแล้ว ครูให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุล ชั้นและเลขที่ให้ชัดเจนให้ครูเอด้วยค่ะ เพราะว่าจะง่ายต่อการให้คะแนนนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนไม่เขียนชื่อครูเอก็ให้คะแนนไม่ได้นะคะ ดังนั้นอย่าลืมเขียนชื่อ เขียนชื่อแล้วก็ต้องเขียนนามสกุล ชั้นและเลขที่สำคัญมากเลยค่ะ อย่าลืมเขียนนะเด็กๆนะอ่าต่อไปอ่าเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งเข้าอัลบั้มวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ แล้วมาพบกับครูเอในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย